สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเกียง channel ครับผมนะครับมาครับพี่น้องเมนูวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระรสเด็ดเนาะร้านเด็ดนำเนาะ ซื้อมากินประจำ นะครับร้านเนี้ย ดูใส่พริกมาแบบแดงๆเว้ย <laughs> แบบแดงๆเลยพี่น้องบอสะใจเอาพริกทอดมานำพริกทอดเพิ่มความเผ็ดผักกับผักแก้มบ่มีอย่างหลายพี่น้อง โหระพาเนาะ โหระพาแล้วก็ไอ้มะระจีนนะครับเนาะ แนวมักเริ่มมะระจีน แล้วก็ซิมีแคบหมูพี่น้องหนังปลาแซลมอนทอดแบบกรอบๆเนาะอาบอกว่าหลายพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวเกียงเลยเด้อน้องพี่น้องเนาะหายไปโดน <coughs> หายไปโดนพี่น้อง มามามา หายไปโดนหายไปไหนมาเนาะก็ บ่าวเกียงก็ไปขายนมจีนพี่น้องออกจากงานประจำแล้วไปขายนมจีนก็ไม่ค่อยมีเวลาพี่น้อง <laughs> โอ้งานยุ่งขนาดเหนื่อยเหนื่อยมากขายของพี่น้องเอามา อืม อืม เออแดงจึงขึงเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับ โอ้ลืมไป ไปฉีดวัคซีนมาพี่น้องเข็มสี่ไอ้ที่ เซ็นทรัลเวสเกตเนาะ ฉีดมาแล้วก็ หิวอะไรที่แบบเผ็ดๆพี่น้อง ก็เลยได้ก๋วยเตี๋ยวมะระร้านประจำพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม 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 โอ้เดี๋ยวเรื่อง อืม โอ้พริกทอดเผ็ดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม อืม เผ็ดปากเจอพี่น้องโอ้โหเผ็ดเลยเรื่อง อืม อืม เอาแบบยกรสเลยนะพี่น้องเนาะ อืม คอเน้นๆเลยพี่น้องข้อไก่ นะฮะ โอ้ยเห็นยากเนาะ หมุนไปแล้วหมุน เตียวละ อืมน่องไก่ พี่น้อง น่องไก่ น่องไก่เปื่อยเปื่อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ อืม อืม เปื่อยเปื่อย ดูเอาพี่น้องโอ้ย น้ำบอลในแห้งเลยหลุดละ อืม อืมเบอร์ปลาจะชูจะชูมาพี่น้อง กินบสุภาพ ปันใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ฮะ อืม อืม น้ำหูน้ำตามาเต็มพี่น้องเอ้ย เผ็ดได้ใจดีขนาด อืม อืม แซ่บเพลินดีขนาดพี่น้อง ข้อไก่ อืม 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 อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง ฉีดวัคซีนเข็มสี่ก็ฉีดก็เวลาฉีดก็เจ็บสักหน่อยหนึ่งเวลานั่งไปนั่งมาก็บ่มีอาการอย่างพี่น้องปกติดีทุกอย่างเนาะ แค่อยากกินเผ็ดๆอ่ะคลิปนี้ก็ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่คลิปบ๊ายบายสวัสดีครับ